เอาผัวคนเดิม มันก็ต้องเป็นเหตุการณ์เหมือนเดิม จะเอาไปทำไมล่ะ ก็เมื่อว่าเขาไม่รักเราแล้ว แล้วก็เอาคนใหม่ ไม่ต้องไม่เอาคนเก่า <laughs> โอเค <laughs>
ไหนลองพูดอีกรอบสิ
ถ้าเขา
ถ้าเขาไม่รักเรา
แคร์เรา ถ้าเราแคร์ถ้าเขาแคร์เราเราก็แคร์ถ้าเขาไม่แคร์เราเราก็ไม่ต้องแคร์ ถ้าเกิดเราไปเอาผัวคนเดิม แล้วมันจะมีเหตุการณ์เหมือนเดิม ถ้าเราไปเอาผัวใหม่น่าจะดีกว่า เพราะเขาอะ ไปอยู่กับเมียคนอื่นแล้ว มีจะมีเขาเป็นแบบนั้นนิสัยแบบนั้นไปกินเหล้าที่กับเพื่อนแล้วก็ไม่กลับบ้าน แค่นั้นอะ คนอื่นอะก็ไม่เอาหรอก ถ้าเราไม่เป็นเราไม่กินเบียร์เราไม่ทำอะไรเหมือนเขาเราอะก็มีแฟน